โอ้นี่พี่น้องจี้ปลาโอ้ไม่แล้วครับปลาไม่แล้วไม่แล้ว <laughs> จี้ปลาไม่แล้ว เอาแบบหวานๆนะครับอันนี้มันใหม่แล้วนี่เศร้าหวานแล้วนี่ <laughs> โอ้พี่น้อง โอ้เห็นถือดีครับนี่เห็นปะ นี่ ขี่เรือวานเลยพี่น้อง ครับมีผู้เดียวกับพายไปจังหวานครับพี่น้องนี่มีสองผู้หนึ่งพายผู้หนึ่งวาน อันนี้แผนกปลดติครับนี่ โอ้เดี๋ยวเบิ่งป่าขึ้นเป็นตะยุ่มยับยุ่มยับอยู่เถอะมันหลายนะ มันตัวน้อยครับ อัน เคลื่อนตรงนี้เพิ่นสั่งตะโดดไหมครับนี่ เหลียวเบิ่งปูนก็ยังใหม่ๆไหม โอ้เหลียวเบิ่งปูนคือใหม่ๆสนอกว่าเหลียวเบิ่ง ครับ โอ้ได้มองหากินเลยเนาะผู้อยู่ใกล้ไหม ผมเห็นได้ เคลื่อนอย่างมหาสารคาม เขาเจ้าก็ไปหาแบบนี้แหละ ครับแต่ว่าหมอหันใหญ่กว่านี้อยู่ ถืออยู่พี่น้องบ่ถือหลาย โอ้ มันห่างพดครับ4เส้น3 2 2เส้น5พอดี <laughs> 2เส้น5นี่วันสิเป็นปุ่มสิวัน ขี่เรือวันจังซี่แหม เพชรปลาแดกอย่างเดียวครับปลาแดกปลาแดก เดี๋ยวผมเบิ่งในกระชังนะครับ ยกเบิ่งในกระชังนี่ครับ โอ้ได้หลายพุ่น <laughs>
ตัวน้อยปลาตัวน้อย
ซ้ำนี่น่ะเอาเฮ็ดปลาแดกแต่ว่าเฮ็ดสมก็แซ่บเลยครับตัวซ้ำนี่ เฮ็ดสม เขาเจ้าตักเอา
เดี๋ยวถึกแน่อยู่ ลงน้ำเลยถึกแน่ คือเรือนี่
ครับว่านแล้วก็ได้แล้วก็เอามานี่ครับแผนกปลดอยู่ฝั่งนี่ครับแผนกปลด นี่แผนกว่านครับผม โอ้ปลดใส่กับเรือเลยดิครับ โอ้บ่ใส่ถังน้ำแข็งอยู่เพิ่นเนาะ นี่พี่น้องได้หลายตัวอยู่ เอาพ่อได้กินเนาะ โอ้ปลาขึ้นหลายเนาะแต่ว่าตัวน้อย เอาไปเบิ้งครับไปเบิ้งขึ้นมาแล้วครับ ครับขึ้นมาอีกแล้ว เบิ่งบัดนี้สิถือบ่ครับ บัดนี้ถือบ่ ครับได้หลายตัวอยู่พี่น้อง เห็นปลาหลายตัวอยู่ครับ ถือว่ามานี่ครับแต่ละบาท โอ้เบิ่ง <laughs> ปิ้งปลาใหม่ครับพี่น้อง <laughs> มันไปครับปลานี่ บ่มันปานใดเนาะ ครับนี่แหละครับ วิถีชีวิตพี่น้องวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน เพิ่นปล่อยน้ำมาครับปล่อยน้ำมาปลามา ครับพี่น้องเฮาก็มาหาหว่านแหจั่งซี้แหละพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพอได้เฮ็ดปลาแดก ครับฤดูน้ำหลากจั่งซี้แหละครับได้ปลาแดก เป็นบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ
มันได้อยู่นี่มันดีกว่าพุ่นติ นี่ดีกว่าอยู่พุ่น
ไปจังได๋จังมีทีวีแต่บอก
เดี๋ยวเราก็มาดอกเตียงของผู้นี้ขี้ขั้น เว้าไรแต่สุดท้ายพุ่นได้สดอกเดี๋ยวสิบอกว่าจอดพี่ละ เดี๋ยวก่อน
นี่พี่น้องถึกหลายอยู่บ่ครับนี่
เอาซ้ำหนึ่งเข้าวานอยู่ ขอให้ถึง
ถึกหลายอยู่
นี่ว่า
ไปอยู่หันมีแต่ตัวครับผมมือนี่ก้อยรอด3 เซน
น้อยเฮ็ดได้เนาะมันถึกหลายเนาะ
มันก็บ่หลายต่อกันนี่ล่ะ
บ่เกินกัน
มาต่อคือกันล่ะ คือกันก็ แม่มันหลาย ตัวลงยังบกอยู่เว้ยจุบจับจุบจับลง
<laughs> ตัวน้อยถึกหลายบ่อยู่
จงเงินผมไม่เบิ่งเบิ่งอยู่ประมาณ 2,000 นี่ล่ะมันถึงเนี่ยมันหาเงินเด็ก มันบ่ยากแล้ววันแหพวกท้ายเรียนดี
เรียกความตกน้ำทั้งสองแหละครับ <laughs> เอาไทยว่าเป็น
จะว่างัดไปทางไหน
เออ
ปิดจะว่ากระตกน้ำทุกวัน
มันต้องเก่งครับผู้ไทย
โอ้ย โทษถ้าพ่อไทยมันเมาเหล้าอยู่เนาะ
<laughs> ผู้บ้านเมาเราดิ
พวกมาหน่อยให้เนี่ย บ้านหลายก็อยู่ร้านค้าอีก
เอาบ่อนเอาผู้ว่านติละ
กันเอามาหลายไปเลยมาแบ่งเนาะ
ไปเลยครับบัดนี้ถึกหลายบ่
โอ้
เอาผู้ว่านนี่
โอ้ครับ
โอ้ มันหลายตัวอยู่ <laughs> ตัวน้อยเนาะ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
เราจะเข้าไปเนี่ย